งานใหม่อสมมาอีกแล้วครับ เรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติไปประชุมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เผยแพร่ความรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพทีมผู้ปฏิบัติงานในศูนย์คัดกรองและศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพทางสังคมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ในระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้นะครับ ที่หมอชาติไปประชุมเป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับ มีทั้งหมดสี่รุ่นของจังหวัด พี่น้องครับ งานอสมงานใหม่มาอีกแล้วครับ งานใหม่อสมนี้ หมอชาติไม่แน่ใจว่ามีทุกที่หรือเปล่า แต่หมอชาติคิดว่าน่าจะมีทุกจังหวัดครับ งานใหม่คืออะไรครับ งานใหม่วันนี้นะครับหมอชาติไม่ได้ไปประชุมคนเดียว ไปประชุมกับผู้นำชุมชนนะครับเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน และอสมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้หมอชาติไปประชุมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านและอสมไปประชุมที่จังหวัดเลยนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีอบทไปด้วย หมายถึง นายก และปลัด อบตนะครับ ไปด้วย บางเทศบาลก็ปลัดเทศบาลไปหรือว่าผู้แทน นายกเทศมนตรีไปประชุมนะครับ ไปทำไมครับ เพื่อไปตั้งศูนย์คัดกรองนะครับซึ่งสาธารณสุขนะครับรพสตร่วมกับผู้นำชุมชนและอสมเนี่ยต้องทำ และก็ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพทางสังคมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอันนี้ท้องถิ่นก็ต้องร่วมด้วยช่วยทำนะครับ ดังนั้นนะครับจึงเป็นงานใหม่ที่พี่น้องอสสมเราต้องเตรียมตัวกันเลยนะครับวันนี้อสมที่ไปประชุมก็คงจะพอรับรู้แนวทางนะครับคร่าวๆแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่งนะครับแต่ว่าในช่วงพิธีเปิดนะครับในเรื่องของ การ คัดกรองการฟื้นฟูสมรรถภาพและก็ การดูแล คนติดยาเสพติด นะครับในช่วงพิธีเปิดท่านประธานได้พูดไว้น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับผมก็เลยอยากให้พี่น้องอสสสมได้ฟังนะครับในช่วงพิธีเปิดนะครับโดยอาจารย์นายแพทย์พิเชษฐ์พืชขุนทศ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ น่าสนใจมากเลยทีเดียวพี่น้องสามารถ นำสาระดีนี้ไปปรับใช้ในพื้นที่ของเราได้นะครับในฐานะที่เรา เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับดูแลพี่น้องในชุมชนของเรา ให้พ้นจากภัยยาเสพติดนะครับพี่น้องครับเรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะครับ
ไปได้ครับ ชีวิตเขาจะดีขึ้น นะครับ โดยทั่วไปนะครับ พออายุมากขึ้นจะคิดได้นะครับ แต่ปัญหาคิดยากคิดไม่ได้ก็ตอนนี้แหละ ช่วงหัวเรียวหัวต่อนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ ที่ทุกท่านมาวันนี้จึงมีความสำคัญมากในการที่จะมาช่วยกันจัดการเรื่องนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยของจังหวัดบุรีรัมย์ที่ณตอนนี้ก็ยังเป็นประเด็นฮอตนะครับ ที่ท่านผู้ว่าก็ยังมีความห่วงใยนะครับ ในเรื่องของการเข้าถึง กัญชานะ นะครับ กัญชา ณ ตอนนี้กัญชาจริงๆเนี่ยทั้งต้น ทั้งต้นเนี่ยจริงๆไม่ได้ไม่ได้เป็นยาเสพติดนะครับ กัญชาทั้งต้นตั้งแต่ เมล็ดไปเลยนะ ปลูกออกมาเป็นต้น นะครับ จนกระทั่งต้นตายเนี่ยนะครับ ไม่เป็นยาเสพติดเลย หากเราไม่เอา ส่วนที่เป็นช่อดอก ช่อดอกมันจะมี ไตเรียกว่ายางเหนียวๆใช่ไหมครับ แล้วก็กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นกัญชาเลยเนาะ เมื่อไหร่ที่ช่อดอกออกมาเนี่ย แล้วเราไปสกัด มีความเข้มข้นของ ที เอช ซี อ่า ที เอช ซี เนี่ยเป็นสารที่ทำให้เกิดอาการมึน เมา เฮฮานะครับ นี่ก็ทั้งเมาทั้งมันนะ ถ้าใครสูบนะฮะ ตัว ที เอช ซี เนี่ย ถ้าไม่ไปสกัด ก็จะไม่ใช่ ยาเสพติดนะครับ แต่ช่วงนี้เนี่ยกฎหมายกำลังอยู่ระหว่างการปรับปรุงแล้วนะครับ ยิ่งช่วงนี้ได้ยินข่าวชัดเจนแล้วนะครับ ว่ากัญชาเนี่ย ถูกดึงออกจาก การพิจารณาเป็นพรบยาเสพติด เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้กฎหมายที่คุมกัญชาอยู่เนี่ยก็คือของกรม แพทย์แผนไทยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นสมุนไพรควบคุมนะครับ เขาให้ไประวัง เขาบอกให้ระวังทั้งต้น นะครับ แล้วไม่ให้ไปใช้กับเด็กนะครับ ไม่ให้ไปใช้กับคนที่มีความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่ให้นำช่อดอก ไปใช้ในเรื่องของการเป็น อาหาร นะครับ เพราะฉะนั้นในช่อดอกเนี่ยต้องระมัดระวัง จังหวัดบุรีรัมย์เราเลยให้ความสำคัญว่ากัญชาเนี่ยนะครับ ณ ตอนนี้กำลังโปรโมทว่า ถ้าหากว่าใครจะนำไปสูบเนี่ย ปลูกแล้วครอบครองแล้วเอาไปสูบขอให้เป็นความความเป็นส่วนตัว นะครับ ไม่ให้ไปใช้ในที่สาธารณะ จนเกิดเป็นเหตุรำคาญ นะครับ อันนี้ก็จะมีกฎหมายเรื่องของการเอาผิดได้ อันนี้ช่อดอกที่ไปสูบนะครับ ส่วนใครที่จะไปปรุงอาหารเนี่ยไม่ได้นะ ตัวช่อดอกนะครับ เพราะมีปัญหาว่าอาหารเนี่ยแม้จะเตือนเนี่ย แต่ว่าก็ยังไปถึงเด็ก ไปถึงผู้ที่มีความเสี่ยงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะนำ ไปทำอาหารได้ก็ต้องเป็นเป็นใบเป็นอะไรส่วนประกอบอื่นที่ไม่ช่อดอกนะครับ อันนี้เพื่อความปลอดภัย แล้วก็ณตอนนี้เรากำลังรณรงค์ว่าช่วง MotoGP ที่กำลังถึงเนี่ย ร้านอาหารไหน นะครับที่มีส่วนประกอบของกัญชาในขนมในอาหารในน้ำเนี่ยจะต้องมีโลโก้ติดไว้นะครับมีโลโก้มี คิว อาร์ code ทานเสร็จปั๊บมีปัญหานะครับยิงไปที่ คิว อาร์ code แล้วบอกเลยว่าเนี่ยคืออาการของกัญชาที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับถ้าหากว่าเกิดอาการรุนแรงเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงระบบบริการสุขภาพได้นะครับมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับช่วงนี้คือเรื่องของการต้องใช้อย่างปลอดภัยอย่างรู้วิธีจังหวัดบุรีรัมย์ของเราไม่ค่อยมีปัญหาครับเพราะว่าเราเคยมีปัญหามาก่อนเพื่อนเนาะนะครับตั้งแต่สมัยยุค ยุคช่วงที่ แรกๆนะครับเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะครับมีการใช้กัญชาอย่างไม่ถูกต้องหรือไม่ระมัดระวังเนี่ยก็ทำให้เกิดปัญหามาแล้วแต่ว่าด้วยความเป็น กัญชาเองเนี่ยใครที่โดนครั้งแรกนะครับใครที่ เคยสูบครั้งแรกเนี่ยเคยเจอครั้งแรกเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่มีอยากอยากอีก นะครับบางคนเนี่ยสูบครั้งแรกแล้วมีอาการเมากัญชานะครับจนต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะครับอันนั้นก็ปัญหานั้นมันเกิดขึ้นนานแล้วนะครับแล้วคนคนเดิมเนี่ย จะมาใช้อีกแบบเนี่ย ก็ก็ยากแล้วแหละนะครับเพราะว่าเขาจะรู้ตัวของเขานะครับเพราะว่าตัวกัญชาเนี่ยโดยหลักเนี่ยไม่เหมือนกับพวกกลุ่มเฮโรอีนแอมเฟตามีน นะครับอะไร พวกฝิ่นอะไรพวกนี้เพราะว่าโอกาสที่จะติดเนี่ยยากมากนะครับเพียงแค่ว่าบางโอกาสบางอารมณ์บางคนอยากอยากจะมาสูบอยากจะมาลองนะครับโดยมาระมัดระวังเนี่ยก็ทำให้เกิดปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นณตอนนี้เนี่ย บ้านเรานะฮะ เรื่องกัญชาเลยเป็นเรื่องของอาหารนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับผู้ที่มาใช้ในที่สาธารณะนะครับอาจจะทำให้เกิดเหตุรำคาญได้แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับในบ้านเรา นะครับแต่ก็ยังเป็นปัญหาใหม่ นะครับสำหรับบุคคลอื่นๆนะครับบุคคลอื่นที่เป็นแขกบ้านแขกเมืองเรา นะครับแต่ก็สำหรับนักเรียนแล้วนะครับตัวกัญชาเนี่ยก็ยังไม่สนับสนุนนะครับเพราะว่าปัญหาของกัญชาเนี่ย มันทำให้เข้าถึง เข้าถึงกัญชาเนี่ยเมากัญชาเนี่ยมันถึงความความสุขความพอใจได้เร็ว นะครับมีความสุขนะครับลอย นะครับจินตนาการอยากได้อะไรก็จะได้มานะครับมีความสุขกับช่วงเวลาที่ที่มีความสุขกัญชาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสัมผัสบ่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะฮะความสุขมันหาง่ายมากนะครับแต่ก็ทำให้ เป็นอุปสรรคนะครับสำหรับนักเรียน นะครับผู้ที่ อายุยังน้อยเนี่ยนะครับถ้าเขาเข้าถึงกัญชาได้เร็วเกินเร็วเกินไปเนี่ยพัฒนาการด้านสมองสติปัญญาก็จะไม่ดี นะครับแล้วก็ บางคนเนี่ยตัว ที เอช ซี ที่ทำให้มึน ทำให้เมาเนี่ย นะครับมีผลทำให้ปัญหาสุขภาพจิต ของคนคนนั้นเนี่ยที่มีซ่อนอยู่นะฮะที่ซ่อนอยู่ไว้อยู่แล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาแพนิคปัญหาเรื่องของการ ด้านจิตเวชนะครับ อารมณ์ที่เรียกว่าอารมณ์สองขั้วอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันกลับมาแล้วก็ทำให้เกิดการเรียกว่า เกิดการกำเริบได้นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของกัญชาสำหรับคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ให้ใช้อย่าง ระมัดระวังนะครับ นอกจากการที่วันนี้นะครับจะได้เรียนรู้ในเรื่องของศูนย์คัดกรองนะครับ แล้วก็เรื่องของการดำเนินงานของศูนย์คัดกรองนะครับ การแจ้งนะครับ แล้วก็เรื่องของการทำงานร่วมกัน นะครับ ในภาพพื้นที่นะครับ ท้องที่ท้องถิ่น แล้วก็เชื่อมโยงมาที่โรงพยาบาลนะครับ หรือสถานีตำรวจต่างๆนะครับ หรืออำเภอเนี่ยนะครับ ระบบเชื่อมโยงมาเนี่ยนะครับ เราก็จะทำให้เราสามารถมีฐานข้อมูลนะครับ ของผู้ที่ใช้ ยาเสพติดกลุ่มที่สำคัญก็คือกลุ่มแอมเฟตามีนได้นะครับ เพื่อลูกหลานของเราครับ ใครที่ ใช้นะครับ รีบดึงออกมารีบบำบัด แล้วแล้วจะหายได้นะครับ หายขาดได้ แล้วก็ผ่านช่วงชีวิตที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อไปได้เนี่ย น้องเขาก็จะปลอดภัยนะครับ แล้วก็เข้าสู่วัยผู้ใหญ่ที่มีความเรียกว่ามีความ maturity หรือหรือในเรื่องของวุฒิภาวะทางอารมณ์เขาเนี่ยดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ความอดทนนะครับ ในการจัดการเรื่องนี้ นะครับ ของคนในช่วงชีวิตนี้นะครับ อย่างต่อเนื่อง นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เราทำปีสองปีแล้วหมดไป แต่มันเป็นเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องทำไปตลอดนะครับ เพราะเรามีคนรุ่นหลังๆนะครับ น้องๆรุ่นหลังๆเนี่ยที่เขาเติบโตตามกันมานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เหล่านี้จึงเป็นเรื่องสำคัญในการที่ต้องช่วยกันจัดการนะครับ แล้วก็ยังมีโปรแกรมเรื่องของ To be number one นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น โปรแกรมของการที่ทำให้น้องๆนะครับที่เข้ามาในระบบเนี่ยนะครับ ได้มีกิจกรรมได้กล้าแสดงออก มีภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจนะครับ ให้มีความเข้มแข็งนะครับ เพื่อ เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด อันนี้ก็คือเรื่องของการป้องกันนะครับ ต่างจากวันนี้นะครับ วันนี้เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับ เพื่อดึงน้องที่พลาดแล้วนะครับ เข้าสู่ กลุ่มที่เสพแล้วเนี่ยนะครับ ทำอย่างไรเขาจะ รอดพ้นนะครับ ปัญหาชีวิตจากการใช้ยาเสพติดในช่วงนี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้น การทำงานในเชิงบูรณาการในพื้นที่จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในพื้นที่นะครับจะต้องมีศูนย์นะครับ มีองค์ประกอบของศูนย์ มีการประชา มีการทำงานประสานงานกันนะครับ แล้วก็สร้างความเข้มแข็งนะครับ เพื่อ ให้ น้องๆนะครับที่มีปัญหาเหล่านี้นะครับ ได้บำบัดแล้วก็ผ่านพ้นชีวิตช่วงนี้ไปนะครับ เพื่อในอนาคตน้องๆเหล่านี้ก็จะได้มี เรียกว่า อาชีพที่ดีนะครับ แล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคตของเขาต่อไปนะครับ อันนี้คือความคาดหวังของศูนย์นี้นะครับ ก็ ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ก็ขอเปิดการอบรมนะครับ เชิงปฏิบัติการนะครับ เผยแพร่ความรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพทีมผู้ปฏิบัติในศูนย์คัดกรองจังหวัดบุรีรัมย์รุ่นที่สามนะครับ ขออนุญาตเปิดอบรมครับ ขอบคุณมากครับ
ครับเป็นไงบ้างนะครับพี่น้องอสสสมครับ มีเรื่องของกัญชงกัญชาด้วยนะครับก็ต้องดูแลลูกหลานของเราให้ดีนะครับ อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี อย่าไปข้องเกี่ยวเลยนะครับพี่น้องครับฝากบอกต่อๆฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับหมอชาติโดยการกดติดตามช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่าและก็เพจ Facebook หมอชาติอยากเล่านะครับ หมอชาติก็จะได้นำเรื่องราวสาระดีๆมาฝากพี่น้องอสสอสมอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ